และธุรกิจอินดีมนะคะเราสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ด้วยค่ะพี่ๆเข้ามาเป็นสมาชิกอินดีมนะคะได้สินค้าของบริษัทไปกินไปใช้นะคะได้สร้างรายได้มาอ่าได้ ได้เว็บ ได้เว็บไซต์ของธุรกิจอินดีมไปนะคะแล้วก็ยังได้ประกันชีวิตด้วย มาสร้างรายได้สูงสุดวันละ สี่หมื่น บาทต่อวันกับธุรกิจอินดีมและที่สำคัญนะคะพี่ๆยุคนี้นะคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เลยอาชีพเสริมนะคะ มันเรามีไว้สุดยอดที่สุดและเราจะทำอาชีพอะไรที่มันจะตอบโจทย์ให้กับเรานะคะเราก็ต้องมาทำธุรกิจเครือข่าย ผู้บริโภคที่ชื่อว่าอินดีมเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราสามารถทำ ควบคู่กับงานประจำได้นะคะตัวมดเองนะคะมดก็ทำงานประจำค่ะทำงานประจำนะคะและก็ทำอินดีมควบคู่ไปด้วยนะคะพี่ๆรู้ไหมคะว่า ทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีมันก้าวล้ำมันมา เร็วมากนะคะอย่างเมื่อก่อนนี้นะคะมดจำได้เมื่อก่อนเนี้ยมดปิดเทอมมดต้องไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่นะคะไปช่วยแม่เกี่ยวข้าวรับจ้างเขาเกี่ยวข้าวนะคะแต่ทุกวันนี้เป็นยังไงคะ คนไม่มีงานทำแล้วเพราะว่าเขาใช้รถเกี่ยวข้าวกันแล้ว แล้วก็หน้าตัดอ้อยมดก็ไปช่วยแม่ตัดอ้อย แต่ทุกวันนี้เป็นไงคะมีรถตัดอ้อยแล้วเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้นะคะพี่ๆรู้ไหมคะคนเรานะคะมนุษย์เรานะคะจะตกงานเพราะว่าเขาเอาเครื่องจักรเอา อ่าเครื่องดิจิตอลนะคะเข้ามาแทนคนทำงานแล้วถ้าพี่ๆไม่รีบหยิบจับไม่รีบเริ่มทำอะไรนะคะ ไม่คิดจะทำอะไรใหม่ๆที่ เราไม่เคยทำนะคะพี่ๆก็จะอยู่ล้าหลังนะคะ บอกเลยค่ะ เราจะ อยู่ยากนะคะเราจะลำบากเพราะว่าอนาคตมันไม่แน่นอนเขาอาจจะโรงงานที่งานที่เราทำอยู่ที่เราคิดว่ามันมั่นคงแล้ว มันเขาอาจจะปิดตัวลงนะคะมีผลกระทบอะไรพี่ๆสังเกตไหมคะว่า ขนาด บริษัทขนาด กิจการเอกชนใหญ่ๆนะคะยังเจอผลกระทบโควิดยังปิดตัวลงเลยค่ะ เราต้องป้องกันตัวเองไว้ค่ะ และธุรกิจเครือข่ายที่มดมาบอกคือธุรกิจอินดีมกรุ๊ปนี่นะคะเรามีสินค้านวัตกรรมอาหารเสริมที่สุดยอดมากและมันตอบโจทย์ในยุคนี้มากนะคะยุคนี้มันเป็นยุคที่ ไวรัสต่างๆนะคะสายพันธุ์ต่างๆอ่ะมากันแบบเดี๋ยวสายนู้นมาสายนี้มาใช่ไหมคะ ที่อินดีมค่ะเรามีอาหารเสริมที่ตอบโจทย์มากนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนเครือข่ายไหนนะคะถ้าทำ ธุรกิจที่มี สินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะจะ ไม่ไม่ ไม่โดนผลกระทบอะไรเลยค่ะและที่สำคัญนะคะ ยุคนี้นะคะ คนอายุสามสิบขึ้นไปนะคะเริ่มมาดูแลร่างกายกันแล้ว อย่างตัว มดเองนะคะมดยังซื้ออาหารเสริมให้ให้ตัวเองให้แฟนให้ลูกทานเลยนะคะ เด็กสมัยนี้ก็ต้องทานอาหารเสริมเนี่ยค่ะและที่อินดีมนะคะเรามีอาหารเสริมที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะสุดยอดมากนะคะ โลกมันพัฒนาไปไกลเราต้องตามโลกให้ทันนะคะถ้าพี่ๆยังมัวลังเลยังมัวสงสัยอยู่นะคะยังไม่เปลี่ยนตัวเองนะคะบอกเลยค่ะ เราอันตรายมากนะคะอันตรายมากจริงๆนะคะกับสถานการณ์การเงินของเรานะคะ และเราจะทำงานอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านเพราะยุคนี้ยุค New Normal อีกแล้วนะคะ เราทำ work from home นะคะ work from from home นะคะ อย่าง โดนกักตัวนะคะ <laughs> ง่ายๆเลยยกตัวอย่างโดนกักตัวสิบสี่วันเจ็ดวันเนี่ยเราจะไปไหนได้ ถ้าเราทำธุรกิจอินดีมนะคะพี่ๆสามารถทำธุรกิจอินดีมได้อยู่ที่บ้านเลยค่ะทำผ่านมือถือเครื่องเดียวสุดยอดไหมคะสุดยอดเนาะ